วันที่ 8 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายบ้านบ่อไทย ถึงบ้านป่าคาย หมู่ที่ 12 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลบ่อไทย อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถนนสายนี้ได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจในปีงบประมาณ 2566 ในการก่อสร้าง มีความกว้าง 5 เมตร ความยาวระยะทาง 411 เมตร โดยหลังจากที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ สามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เขตอำเภอหนองไผ่ ผู้นำท้องที่และท้องถิ่นตำบลบ่อไทย อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนชาวตำบลบ่อไทย เข้าร่วมเปิดถนนสายดังกล่าว
วันนี้ขอบคุณนะครับท่านนายกท่านผู้นำของตำบลบ่อไทยที่ให้เกียรติเชิญผมมาในพื้นที่นะครับ แล้วผมก็ยินดีที่จะมารับใช้พวกเรานะครับ แล้วพร้อมทีมงานของผมไม่ว่าจะเป็นท่านสจวุฒินะครับท่านสจสมพงศ์นะครับ ถือว่าวันนี้เป็นทีมงานเดียวกันนะครับฉะนั้นทีมงานของนายกด้อยเนี่ยนะครับ ถ้าได้เข้ามาแล้ว มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นกับตำบลบ่อไทยอย่างแน่นอนนะครับ ผมขอชื่นชมนะครับ การทำงานของท่านนายกเทศมนตรีและพี่น้องชาวตำบลบ่อไทยนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการใช้ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รหัสทางหลวงท้องถิ่นที่พชถถุง.16-004 สายบ้านบ่อไทย บ้านป่าคาย หมู่ที่ 12 บ้านเนินสมบูรณ์ตำบลบ่อไทยณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ผู้นำทุกท่านท่านนายกนะครับ ท่านกำนันนะครับ ท่านสจนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน พี่น้องอสมและผู้นำของพี่น้องชาวตำบลบ่อไทยที่รักทุกท่านครับขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ